สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้มาเอามาพามาเที่ยวบึงฉวาก บึงใหญ่มากมากมีสาวสวยด้วยเป็นบ้านต้นไม้ ค่าตัวสิบบาทผู้ใหญ่สามสิบ มันเข้าฟรีอีกแล้วครับสูงไม่ถึง โอ้โห ปลาตัวใหญ่จัง
อ่ะ ไปดูตัวต่อไป
อาวัน เห็น ไปดูปลาตัวอื่น ก็ไปดู ปลาตัวนี้เป็นปลา เปล่าเปล่า และมีอุโมงค์ ไปได้ เขากวางป้อนอาหารในน้ำปลาเยอะไหมครับ
โหรันดูเขาโดนปลาลุมเลยอ่ะดูดิ ปลาจะกินเขาไหมเนี่ยรัน
มีบ่อจระเข้ด้วยและก็มีตูโชว์ นี่เราก็
และช่วงนี้จระเข้ช่วงผสมพันธุ์ด้วยนะฮะช่วงขนองนะฮะ
ตรงนี้ มีจระเข้ชื่อ
นี่ครับจะเป็นตัวของเรานี่นะดูช่วงของเราจะเป็น
จระเข้
ดูทุกตัวครับจระเข้ของเรานะดูทุกตัว
ข้าวโพ ด
ลงลำตัวแป๊บนึงนะแข็งเข้ามาแล้ว
และ
ได้เลยนะ
ชื่อ ชื่อเชอรี่ และอีกคนหนึ่ง ชื่อสตรอเบอรี่ ตัวนี้ชื่อแครอท แม่ เขา มืด
ค่อยๆกัดจ้วงเข้าไป
เขา
แล้วบอกมาบอกมือด้วยเอาไปไป
อยู่ใน ปากว่า ทาน
เฮ้ยเร็ว
มันอยู่ไหม
เฮ้ยเอาจริงเหรอ ล้วงคอจระเข้โชว์
และ เขาก็ตัว
เปิดปากออกมาหรือยังล้วงเข้าไปอ้อยยะสุดทับแขนแล้วโบกไม้โบกมือไปไปเอาไปไป
ปาก ถ้า เขา ล้วงเข้าไปใน น่ากลัวไหม ครับ
ไป
เอาตกใจ
จะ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 เข้าไป
เอาหัวเข้าไปในปาก
ยิ้มหวานตบไม้ตบมือด้วยเข้าไป
เข้าไปปาก ไหมทุกคนก็ตกมื
ตบดังๆตบดังให้นานๆครับเสียงปรบมือครับ
อ แต่วันตกมือคนเดียวเลยได้ถ่ายรูปกัน อากาศดีมาก
ดูตัวใหญ่ดิเพชรดูตัวใหญ่เนี่ย
นี่ อวันก็เลยไป อาหาร เอานมไปให้วากิน
Allan เนี่ย
วากินนมเยอะมากเลยเพราะว่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าให้ขวดหลุดขวดหลุดมือนะครับ
แวะวายชอบเพราะว่ามีอาหารวายอยู่ข้างในนม
อือหือ อะไรกลับหน่อยเออ
ดูดขวดนมเหมือนเบบีเลย
โอเค
บึงฉวากมีสวนสัตว์ด้วยนะ มีสวน ตัวนี้มันนั่งมาส่อง
มันนั่งดู
แวะนี้เป็นกรงนกใช่ไหมวันแฮปปี้ มันเห็น นกตัวสีเป็นโบเหมือนพอวี่เลย